มาร้านป้ากาก็คือต้องกินอันนี้ฮะ เป็นอส่วนหอยนางรมให้ดู ใส่หอยมาแบบจัดเต็มแบบนี้เลย อันนี้คือจานละร้อยนะเธอ
ใช่จานละร้อยคือแบบมาเยอะมากเนี่ย
โคตรเยอะ นี่นี่อุ้ยหอยมาตัวเต่งๆนะหล่นหมดแล้วเธอ ไป
อืมเพื่ออร่อยเหมือนเดิมเนี่ย
เออ เขาจะโรยเป็นกระเทียมเจียวมาหอมๆนะ
ใช่กระเทียมเจียวแล้วก็ผักชี
กินกับแป้งหนุบๆดำหนับเนี่ย
อืม
อืม
แต่มันต้องกินตอนร้อนๆจริงนะเธออืม
ใช่
หมูหอยเน้น
นี่ เออ ตักไปตรงไหนก็เจอแต่หอยนะข้างล่างก็มีแต่หอยนะ เอา
ๆใช่
หนึ่งร้อยบาท
หาว่าจกตาดูคนให้ดูเลย
โคตรเยอะ นี่เป็นปลาลิ้นหมาทอด อ๋อแม่เขาหั่นมาเป็นชิ้นๆ เป็นกะเพรานะกะเพราทะเลรวมนะฮะ มาเป็นกับข้าวนะ จานใหญ่ๆแบบนี้ เป็นสตอผัดกะปิกุ้งนะ อ่า เป็นกับข้าวแบบนี้ฮะ ไข่ปลาอินทรีทอดทุกคน อันนี้คือทีเด็ดเลย นี่อันนี้เราเช็คบิลมาแล้วนะฮะหกร้อยแปดสิบบาทนะทุกคน กินทั้งโต๊ะโคตรเยอะรวมน้ำรวมอะไรหมดแล้วนะนี่ชื่อร้านป้ากานะครับ เขาจะอยู่ที่อ่างศิลานะถนน